เท่งสามช่าเผยความสัมพันธ์กับโน้ตเชิญยิ้มแล้วค่ะ ต้องบอกว่าย้อนกลับไปนะคะ เท่งเนี่ยออกมาแจ้งค่ะ ข่าวที่เป็นเป่าเกาเหลาโน้ตเหตุดึงโจอีบอยเสียบแทนหนังค่ะ หลวงพี่เท่งภาคสองพร้อมโตข่าวมั่วโก่งค่าตัวแสนแพง ส่วนความรู้สึกต่อเจ้าพ่อแรปนั้นบอกเฉยๆ เพราะว่าเห็นหน้ากันเนี่ยมันก็คือแบบรู้สึกขำแล้วนะ ย้ำไม่อยากให้ทุกคนเอามาเปรียบเทียบกัน เพราะมันคนละคนกัน เปลยว่าภาคสามนี้อาจจะขอมากำกับเอง เพราะจะได้มีเวลาเล่นสมใจกับกระแสข่าว โดยเจ้าตัวบอกว่าส่วนตัวแล้วไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยกับพี่โน้ตก็ไม่มีปัญหา ไม่เคยมีปัญหากับใครทั้งสิ้น ทุกสิ่งทุกอย่างคนก็พูดกันปากต่อปาก ถามว่าผมอยากเล่นไหม ผมก็อยากเล่นนะ เราต้องเอางานเป็นหลักของเราไว้ก่อน แต่ไม่เป็นไร ยังมีปลอบใจอยู่คือหนังหลวงพี่เท่งสาม ผมอาจจะได้กลับมาเล่นก็ได้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ที่ทางด้านของเท่งเปิดเผย พร้อมกันนี้ยังบอกว่า ผมคิดว่าหลวงพี่เท่งรูปนี้เนี่ยคงจะสึกยากนะ เพราะเท่าที่คุยกับพี่โน้ตเนี่ยเขาบอกว่าในหนังเรื่องนี้ หลวงพี่เท่งเนี่ยไปทิเบตไปเดินกับท่านลามะอยู่ แล้วกลับไปเยี่ยมญาติ ต่อมาคือถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมคิดว่าแน่นอน เราทำเองเราจะกำหนดตัวเองได้ กำหนดคิวได้ เราทำงานแบบไม่เร่งรีบ อย่างหนังเรื่องคนมาหาเฮียเนี่ย เราทำงานกันเอง คือเอาคิวโหน่งกับคิวผมมาเป็นหลัก แล้วเราทำงานก็ไม่ต้องรีบอะไรมาก เมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงกระแสข่าวที่ว่าทำไมหนุ่มเท่งถึงไม่เล่นภาพยนตร์เรื่องหลวงพี่เท่งภาคสอง จากที่หลายคนบอกว่ามีปัญหาเรื่องค่าตัวไหม จริงๆไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ค่าตัวทุกอย่าง ทางพระนครฟิล์มเนี่ยคุยกันแล้วโอเค โอเคไม่มีปัญหาอะไรเลย พอบอกว่าเป็นโจอี้เนี่ยผมขำนะ ผมว่าพลิก character ของโจอี้มาก จากที่เขาเห็นว่าโจอี้เขาเป็นเจ้าพ่อแรปอยู่แล้ว แต่มันคนละแนวกันเลย ผมเลยไม่อยากจะให้ทุกคนเอามาเปรียบเทียบกัน เพราะมันคนละแนวกัน โจอี้เขาชัดเจน หรือว่าคือถ้าเห็นหน้าโจอี้เนี่ยเราจะนึกถึงร้องแรป เห็นหน้าเท่งก็จะนึกถึงตลก เราจะมาเปรียบเทียบกันไม่ได้ มันคนละอย่างกัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ยืนยันการันตีว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันละค่ะ